นี่สวัสดี FC ทุกคนครับ นี่บ่าวนิพลได้ทุเรียนมาครับผม เป็นทุเรียนหมอนทองครับผม จากร้านเจ๊อ้อมผมก่อนอื่นต้องขอบคุณเจ๊อ้อมกับเฮียหนวดด้วยนะครับ ทุเรียน สวยๆเหลืองๆจุกๆตามสโลแกนของทางร้านนะทุกคน ดูสิ เนื้ออย่างเหลืองเลยนะครับ มา กินกันพี่น้องมากินนำบ่าวนิพลมา ดู นี่ครับกรอบนอกนุ่มในนะทุกคนดู หอม นี่เป็นสุกพร้อมทานแล้วแหละเนี่ย เพราะว่าตอนเอามายังแข็งกรอบนอกนุ่มในอยู่นะเนี่ยมันจะแตะลงนิดนึงครับทุกคน แซ่บคือเก่า ได้มาเอามาแช่ตู้เย็นไว้ให้ เพิ่มความเย็นพี่น้อง ถ้าแช่ตู้เย็นเราต้อง เนื้อมันจะคงที่นะครับ ผมลืมเอากระดาษออก กรอบนอกนุ่มในไก่ฉีก เนื้อยังเป็นไก่ฉีกแบบนี้เลยครับผมหวานนะพี่น้อง หวานหอมนะ หวานหอม สุดยอด เนื้อเน้นๆเลยครับเนี่ย เหลืองยั่วๆเลยทุกคน มากินน้ำบางทุกคน เนื้อกรอบนอกนุ่มใน หลายคนที่ชื่นชอบ ไก่ฉีกมันจะประมาณนี้ครับทุกคน มันเป็นเหมือนเนื้อไก่เลย เวลากด แตะดูทุเรียนแตะแบบนี้ครับ กินแบบนี้ไม่ใช่ จิ้มไปแบบนี้ครับ ไก่ฉีกของแท้ เหมือนเนื้อไก่เลยทุกคน นี่เหรอที่เขาว่าไก่ฉีกอ๋อเป็นแบบนี้เอง ข้างในจะนุ่มเลย มันก็แล้วแต่คนชอบนะ บางคนเนื้อไก่ฉีก ก็ไม่เหมือนกัน พูดเฉยๆนะครับ พูดตามเขาเฉยๆนะครับผมว่าเนื้อไก่ฉีกแต่ พอแม่ค้าให้ดู ไม่ใช่ ต้องเอาที่เนื้อที่เรากินน่ะ ที่บอกแม่ค้าครับ เรากินเนื้อไหนแม่ค้าเอาให้เราแตะดูแล้ว นิ่มไปแข็งไปบอกแม่ค้าเลย บอกเกได้เลยครับ แบบ หวาน นี่ไงครับ ใหญ่มาก กินเบิร์ดนี่เป็นเบาหวานพอดีพี่น้อง ลืมเอาถุงลืมเอาไอ้ กระดาษรองออก เจ๊บอกว่าต้องเอากระดาษรองออกนะ ถ้าจะแช่ตู้เย็นนะ มันจะมีความชื้นว่าซั่น แม่นครับแม่น ดูดิ ดู ทุเรียนแก่ แซ่บ เนื้อไก่ฉีก เนื้อเป็ดฉีก แบบเป็นแบบนี้ เนื้อนี้กำลังพอดีเนี่ย ด้วย ไก่ฉีก ไปอุดหนุนได้นะผม กับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะทุกคน มีให้เลือกนะผมหลายเนื้อครับ ชอบแบบไหนบอกแม่ค้าบอกเจได้เลยครับผม สุกพร้อมทานก็มีนะ หรือจะเป็นแบบ เนื้อล้วนก็มีนะครับ ขีดละเริ่มต้นที่ 59 นะครับ 59 69 แล้วก็ 79 นะครับผม ครับ บอกกันเลยว่า ถ้าผู้ใดเป็นเบาหวานความดันนะครับผม บ่าวนิพนธ์แนะนำให้กิน นิดเดียวพอครับ กินให้หายอยากครับ FC อันนี้หวานครับ ย้านอยู่บ่าวนิพนธ์ก็ย้านเป็นเบาหวานอยู่หรอกเนี่ย ครับ หวาน ครับ เลยบ่กล้ากินเบิดดอกพี่น้อง ย้านเป็นฮ้อนใน กินพอดีพองามครับ FC สำหรับคนที่ชอบนะ สำหรับใครที่กินได้เยอะก็ดีใจกับเขาด้วย แต่เราอะกินได้แค่นี้ครับ FC กินวันละพูนะครับ อย่าไปกินเยอะ กินพอกระหายอยากนะครับทุกคน ดูสิ แต่ละพูอ่ะ ยั่วๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย ดู ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเอาพลาสติกออกก่อน กระดาษรองออกก่อน เดี๋ยวเฮียบอกว่าเดี๋ยวมันเกิดความชื้น ผมบอก ต้องเอาออกแล้วแช่ตู้เย็นไว้กินเย็นๆฉ่ำๆนะผม เอานี่ครับ ขอขอบคุณเจ้อ้อมกับเฮียด้วยนะครับผม ทุเรียนอร่อยๆครับผม คลิปนี้ครับผม ฝากไว้เท่านี้สักก่อนครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยว แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook ครับผม อย่าลืมไปอุดหนุนนะผม กับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะทุกคน เปิดทุกวันนะผม ตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่มนะครับผม ช่วงนี้ทุเรียนมาเยอะมาก แล้วก็ลูกค้าก็เยอะมากเช่นเดียวกันนะครับผม คือว่าทุเรียนนี้สุกไม่ทันเลยนะครับผม แต่ละล็อตแต่ละวันนะครับผม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน สวัสดีครับ